นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ เบิ่งหมอกครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นสิข้ามไปครับ เพิ่นประคองกันครับ เพิ่นสิข้ามไปสามคนข้ามไปฟังพุ่นครับ โอ้ย ข้ามไปได้เด้อ นะครับเพิ่นสิข้ามไปครับ สายท่อประปาก็ตีน้ำอยู่ ปุ้งปุ้งอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้องยามฝนก็ลำบากแน่จักหน่อยครับ เพิ่นว่าน้ำมันแห้งอยู่ครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่ คนใจกับใจเด้อครับคน ผู้เพิ่นกล้าเอาข้าม เบิ่งพี่น้องคันหนึ่งเพิ่นข้ามมาแล้ว โอ้เพิ่นคือใจแท้ คุณน่ะ โอ้ ยอมรับครับยอมรับ แน่นอนนะครับ เพิ่นข้ามไปเลยโอ้เพิ่นใจอีหลีครับพี่น้องยอมรับ ฝีมือเล่าอยู่ดอก เบิ่งชาวไร่ชาวนาครับ ลิโตนเขาเจ้าอยู่ดอกผู้เขาเจ้าเพิ่นฟ้าวบางคนก็ฟ้าวไปเบิ่งนา บางคนก็ฟ้าวไปเบิ่งงัวเบิ่งควายครับ เพราะว่า เพิ่นหาลางคนก็เพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ครับ เบิ่งชุมเพิ่น โสกันครับ ลิโตนเขาเจ้าอยู่ดอกครับ ผู้เพิ่นอยู่นาฝั่งพู้น